เปิดคอมเมนต์น้ำตาไหล จุ๋ย วรัทยา ถึงแอฟ ทักษอร ในวันที่คุณพ่อเข้าไอซียู เปิดคอมเมนต์น้ำตาไหล จุ๋ย วรัทยา ถึงแอฟ ทักษอร ในวันที่คุณพ่อเข้าไอซียู แต่ยังต้องทำงาน คอมเมนต์เดียว ทำน้ำตาไหล เรียกได้ว่ามีเพื่อนพ้องวงการบันเทิง รักอย่างมากมายสำหรับแอฟ ทักษอร สูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ ภักดิ์สุขเจริญ ก็มีเหล่าบรรดาคนดังในวงการบันเทิง มาร่วมงานกันทุกวัน ล่าสุด แอฟ ทักษอร โพสต์อาลัย คุณพ่ออนุสรณ์ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุข้อความว่า การได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ คือสิ่งที่แอฟภูมิใจ การได้เป็นที่รู้จักในฐานะ แอฟ ลูกคุณอนุสรณ์ สถาปนิกสุดเท่ ผู้เป็นที่รักของลูกค้ามากมาย แอฟ ลูกอาจารย์อนุสรณ์ อาจารย์ที่เคารพของลูกศิษย์ และสุดท้ายในฐานะแอฟ ลูกพ่อสอน คุณพ่อที่รักและใจดีกับลูกที่สุด เราสนิทกันมาก มากที่สุด เท่าที่พ่อกับลูกสาวจะสนิทกันได้ พ่อเป็นที่พึ่งทั้งทางกายและใจให้ลูกเสมอ พ่อเป็นคนเดียวในโลกที่แอฟอุ่นใจได้ว่า ติดต่อได้ตลอดเวลา เพราะสำหรับพ่อลูกสำคัญกว่าสิ่งใดเสมอ แอฟจะจดจำทุกคำสอน ทุกหนังสือที่พ่อให้อ่าน โดยเฉพาะหนังสือปรัชญาที่พ่อชอบ ตอนเด็กๆพ่ออ่านให้แอฟฟัง พอโตขึ้นแอฟกลับได้อ่านให้พ่อฟังตอนที่พ่อป่วย แต่พ่อยังยิ้มทุกครั้งที่ลูกอ่านให้ฟังอย่างตั้งใจ หนังสือสามเล่มโปรดที่พ่อเคี่ยวเข็นให้ลูกอ่านตั้งแต่เล็กจนโตคือ โจนาธาน ลิฟวิงสตัน นางนวล โลกของโซฟี และสุดท้ายคือเจ้าชายน้อย The Little Prince ซึ่งแอฟขอยกประโยคหนึ่งที่เรารัก นั่นก็คือเราจะมองเห็นแจ่มชัดด้วยหัวใจ สิ่งสำคัญนั้นไม่อาจเห็นได้ด้วยดวงตา แอฟจะไม่ลืมความรัก ความผูกพัน กอดหอม และช่วงเวลาแห่งความสุขของเรา แอฟขอกราบพ่อด้วยหัวใจ พ่อจะอยู่ในใจของลูกตลอดไป ซึ่งงานนี้ทางด้านจุ๋ยวรัทยาได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ยังจำวันที่คุณพ่อเข้า ไอ ซี ยู ระหว่างจุ๋ยไปอัดรายการ แชร์ข่าวเมื่อหลายปีก่อน ที่จุ๋ยรู้สึกห่วงพี่แอฟเลยตามไปที่โรงพยาบาล เพื่อเป็นกำลังใจและกอดพี่แอฟ ทุกครั้งที่เผลอมองเข้าไปในตาของพี่แอฟ หรือแม้แต่ขณะพิมพ์ น้ำตาก็จะไหลตลอด เหมือนตาพี่แอฟมันบอกทุกความรู้สึกข้างใน น้องคนนี้รักและเป็นห่วงพี่แอฟเสมอนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคอมเมนต์ที่ทำเอาคนอ่านน้ำตาไหลเลยทีเดียว